บรรยากาศเปิดเรียนวันแรกในเขตพื้นที่อำเภอปรานบุรีค่ะ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แหล่งชุมชนเมืองเก่าปรานบุรี ตำบลปราณบุรี ซึ่งเป็นสถานที่พลุกพล่านด้านการจราจร ตั้งแต่ช่วงเช้าเนื่องจากเป็นสถานที่ตั้งของสองโรงเรียนที่อยู่ติดกัน คือโรงเรียนอนุบาลปราณบุรี เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรี เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา รวมสองโรงเรียนมีนักเรียนและบุคลากรครู ตลอดจนผู้ปกครองและรถบัสรับส่งนักเรียน และบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารวมกว่า สามพัน คน ที่ต้องเดินทางมาที่แห่งนี้ จึงทำให้บรรยากาศเช้าของการเปิดเรียนวันแรกคึกคักอย่างมาก โดยการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนถือว่าดีกว่าเก่าอย่างมาก เนื่องจากทางด้านการรถไฟได้จัดสร้างอุโมงค์และวงเวียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย จึงทำให้การใช้รถใช้ถนนเป็นระบบระเบียบยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันทางด้านเด็กๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลปราณบุรี พบว่าผู้ปกครองพาบุตรหลานมาส่ง มีคณะครูและผู้บริหารจัดพื้นที่ให้มีการคัดกรองด้วยการวัดอุณหภูมินักเรียน และเจลล้างมือให้กับน้องๆ สวมแมสอย่างเป็นระบบและระเบียบ โดยทางด้านนายพิชัยวิเศษสมบัติผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่า ปัจจุบันมีนักเรียนกว่า แปดร้อย คน รวมคุณครูและเจ้าหน้าที่กว่า เก้าร้อย คน สำหรับทางโรงเรียนเตรียมการป้องกันการเผชิญไว้ สาม กรณี กรณีที่พบว่าเด็กมีอาการหรือว่าติดเชื้อ จะให้นักเรียนพักรักษาตัวตามคำสั่งสาธารณสุข ห้า วัน เพื่อสังเกตอาการ เมื่อครบ ห้า วันต้องตรวจ เอ ที เค ถึงจะกลับมาเรียนได้ตามปกติ ซึ่งจะไม่มีการปิดชั้นเรียนหรือโรงเรียนแบบเดิม เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันถือว่าดี ประกอบกับครูและนักเรียนได้รับการฉีดวัคซีนกันแล้วเกินกว่าครึ่ง ขณะที่เด็กๆก็มีความสุขกับการได้กลับมาเรียนอีกครั้ง ทุกคนล้วนมีความสุข ร่วมกันร้องเพลงเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย อย่างตั้งใจที่จะเรียนและเล่นกับเพื่อนๆ ทางด้านของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรี โรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา มีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม หก โดยนายสัญชัยสินแท้ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่า วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดเรียนวันแรกในการปิดมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่ง ปี เปิดเรียนอย่างเต็มรูปแบบทุกชั้น มีนักเรียนและบุคลากรครูและเจ้าหน้าที่รวมกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน ดังนั้นการป้องกันและวางมาตรการในการป้องกันก็คือ วันนี้เด็กๆทุกคนจะต้องเข้ารับการตรวจ เอ ที เค ทุกคน โดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปราณบุรี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปราณบุรี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโรงสูบ มาร่วมอำนวยความสะดวกในการตรวจ